สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนถามผมเข้ามาอ่าทั้งในแฟนเพจแล้วก็ตาม stream สดอะไรอย่างนี้อ่าก็คือเรื่องของแทคติก อ่าเรื่องของแทคติกคือบางคนเนี่ยไม่รู้อ่าอย่างเพื่อนผมเนี่ยไม่รู้เลยนะเล่นมาจนถึงดิวิชั่นห้าเนี่ยไม่รู้เลยว่าแบบเอ้ยปรับแทคติกได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้คือแบบแม่งจัดตัวเสร็จปุ๊บแม่งก็เตะเลย เล่นมาจนถึงดิวิชั่นห้าแล้วคือ ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับอ่าคือสำหรับผมคือค่อนข้างสำคัญเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเห็นผลเออเวลาเอาไปใช้เวลาปรับอะไรเงี้ยค่อนข้างเห็นผลชัดเลยทีเดียวแล้ววันนี้เราก็จะมาสอนแล้วก็แบบอธิบายว่าแบบแต่ละค่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง บางคนไม่รู้อ่ะ ขั้นแรกเลยนะขั้นแรกเลยก็คือเราเข้า Ultimate Team มาแล้วใช่ไหมไปที่ My Squad ครับ อืมแล้วอย่างเงี้ยสมมติผมมีหลาย squad เงี้ยแต่ละ squad อ่ะจะสามารถ custom ได้หนึ่ง tactic อ่า อย่างสมมติการโชคก็ได้หนึ่ง บี พี แอล ก็ได้หนึ่งอะไรอย่างงี้อ่าสมมติอ่าสมมติสมมติผมจะลอง custom ลาลิก้าแล้วกัน สมมติจะลอง custom ลาลิก้านะเข้ามาปุ๊บเรากดสามเหลี่ยมปุ๊บนี่ custom tactic ถึงแล้วครับ แต่หลายคนไม่รู้นะถึงแล้วครับโอเคแล้วทีนี้เราก็จะมาอธิบายกันอ่ะเดี๋ยวอธิบายเป็นโหมดก่อน build up play build up play ก็คือประมาณว่าแบบเกมปกติแบบเรากำลังจะต่อเกมกำลังจะแบบ ครองบอลน่ะเราครองบอลน่ะอ่า อ่าแล้วทีนี้มา อ่าอ่าอันแรกของ build up play ก็คือ speed speed ก็คือความเร็วความเร็วเกมครับ ไม่ใช่ speed ของนักเตะนะอันนี้คือความเร็วเกมแบบว่า อ่าอย่างเช่นเวลาจังหวะจะสวนอยากให้เร็วก็ให้เยอะแต่ถ้าแบบอยากค่อยๆขึ้นค่อยๆปั้นก็ไม่ต้องเยอะสำหรับค่านี้อ่าค่าต่อไป passing passing ของ build up play ก็คือ การรับส่งบอลแบบว่า อ่า ตัวจ่ายเออเข้ามาช่วยเวลาเพื่อนแบบไม่มีไม่มีตัวจ่ายหรืออะไรถ้าอยากให้เยอะก็ปรับเยอะแต่ถ้าอยากให้น้อยก็ปรับน้อย อ่า อ่าสำหรับอ่าข้อที่สามของ build up play ก็คือ positioning positioning จะเลือกได้สองอย่างระหว่าง organize กับ free form อ่า organize organize ก็คือ เอ้ยเดี๋ยวอธิบายก่อน positioning ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งอ่าระหว่างเราครองบอลอย่างเงี้ยเราอยากจะให้มันเป็นยังไง organize ก็คือจะอยู่ตามตำแหน่งเลยนักเตะจะอยู่ตามตำแหน่งส่วน free form เนี่ย free form อาจจะมีการสลับ คือแล้วแต่สถานการณ์คืออันนี้ก็ผมก็บอกไม่ได้เป็นแบบแต่คือตัวผมเองอะเล่น free form ครับคือเล่น free form แล้วแบบ มันจะแบบมีการแบบว่าบางทีก็ ถ้าในจังหวะที่แบบเพื่อนกลับมาไม่ทันอันนี้ก็มีการแทนตำแหน่งกัน อ่า ครับ ส่วนหมวดต่อมาก็ Chance Creation Chance Creation ก็คืออ่าจังหวะการเข้าทำหรือเกมรุกนั่นแหละอืมประมาณอย่างนั้นเกมรุกนั่นแหละอ่าอันแรกเลย อันแรกของ Chance Creation ก็คือ Passing Passing ของ Chance Creation ก็คือแบบประมาณว่าจังหวะการวิ่งทำทาง การแบบการวิ่งทำทางให้เพื่อนจ่าย การรับส่งบอลอ่าถ้ายิ่งค่านี้เยอะก็จะยิ่งแบบจะยิ่ง active มาก จะยิ่งแบบมีความกระตือรือร้นในการที่กูจะวิ่งไปหาช่องอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ crossing ก็ตามตัวเลย เปิดบอล การเปิดบอลค่านี้ยิ่งเยอะ นักเตะของเราอะจะยิ่งแบบเหมือนแบบวิ่งเข้าไปในกรอบ จังหวะเราจะโยนบอลอะไรเงี้ย จะแบบดันตัวเองขึ้นไป ถ้ายิ่งเยอะบางทีผมผมเคยเปิดถึงร้อยบางทีไอ้กลางรับผมยังจะวิ่งเข้ามาหม่งเลย <laughs> ครับผมก็แล้วต่อมาก็ shooting อ่า shooting ก็คือการหาจังหวะยิง คือเหมือนแบบว่าสมมติเราจ่ายไปแล้วแบบอ่าถอยมาเพื่อให้ตัวเองมีช่องยิงไม่โดนกองหลังบังอะไรอย่างนี้ shooting จะเป็นการหาจังหวะยิง positioning เหมือนของ build up play เลย free form ก็คือแบบสามารถสลับเปลี่ยนได้แต่ว่าในหมวดของ Chance Creation ก็คือจะแบบอยู่ในโซนของเกมรุกอะไรอย่างนั้นของ Build Up Play ก็จะเป็นแบบเวลาเราครองบอลอ่าครับผมแบบเวลาเราสวนกลับอะไรอย่างเงี้ย Chance Creation จะถุย Chance Creation Chance Creation เฮียอะไรเลย <laughs> เออแบบในหมวดของ Chance Creation เนี่ยอ่าก็จะเห็นผลมากกว่าเวลาเกมรุกนะครับผม แต่ที่กล่าวมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนเลย ในหมวดของ Chance Creation เนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ passing พอสมมติอ่ะผมบอกว่า passing ยิ่งเยอะ นักเตะจะยิ่งหาช่อง crossing ยิ่งเยอะ นักเตะจะยิ่งเข้าไปหม่ง shooting ยิ่งเยอะนักนักเตะจะยิ่งหาจังหวะยิงเอง จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ ยิ่งเยอะ เพราะอย่างบางอย่างอ่ะผมยกตัวอย่างอย่าง crossing อย่างเงี้ยที่ผมลองมาอย่าง crossing ใช่ไหมพอผมปรับปรับสุดเลยนะอ่ะปรับสุดเลยคือกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าพวกนักเตะพยายามที่จะเข้าไปหม่งในกรอบ และกลายเป็นว่าพอผมอยู่ปีกไม่มีใครมารับบอลกลายเป็นว่าไปแออัดเหมือนแบบเหมือนแบบเราจะได้เตะมุมตลอดเวลา <laughs> กลายเป็นว่าทีนี้โดนสวนนี่หนักเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปคือแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสด้วยอันนี้อธิบายก่อนเลย คือไม่ใช่ว่าแบบปรับเยอะแล้วจะยิ่งดี มันอยู่ที่จังหวะและโอกาสด้วยอ่าแต่วันนี้ก็จะมาอธิบายในแต่ละค่าว่าแบบเอออะไรเยอะอะไรน้อยแล้วเป็นยังไงอ่ะต่อมาเลย defense defense ในโหมดของ defense นะครับ ก็จะแบ่งมี สาม อันเหมือนกัน แล้วก็จะมีให้เลือกอันหนึงอ่ะ อันแรกเลย pressure pressure ก็คือการเข้าไปกดดัน ยังไม่ถึงกับแกอ่ายังไม่ถึงกับแย่งบอลนะ แค่เข้าไปกดดันแบบเหมือนประมาณว่าแบบเข้าไปแบบทำให้คู่ต่อสู้เล่นยากอ่าแต่แบบผมลองในในหน่วยที่ หนึ่งร้อยอ่ะอืม pressure หนึ่งร้อยอ่ะแม่งแทบจะเข้าไปหายใจรดต้นคอกลายเป็นว่าเข้าไปติดมากแต่ว่า ก็ใช่ว่าจะดีเสมอไป บางทีเข้าไปติดมากปุ๊บโดนพลิกทีเดียวหลุดเลยกองหลังตามกองหน้าไม่ทันกองหน้าเร็วๆอ่า ต่อมา aggression aggression ก็คือแบบประมาณว่าแบบ ความเขี้ยวแบบจังหวะตัดบอลอะไรอย่างเงี้ยแบบ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็น เอ ไอ จัดการให้เองนะบางทีที่แบบจังหวะแบบจังหวะเขาจ่ายมาแล้วแบบ เอ ไอ เราตัดได้อะไรอย่างเงี้ยเออน่าน่าจะเป็นค่านี้เออ เยอะเยอะเยอะไปเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีค่านี้ผมว่าประมาณกลางๆกำลังดีอ่า Team width Team width ก็คือ ความกว้างของแผงหลัง อ่าในโหมดของ Defense ความกะถุยความกว้างของแผงหลัง ก็คือ ถ้าค่านี้ยิ่งน้อยอ่ะก็จะยิ่งแคบ แคบยังไงแคบอย่างสมมติเรามี back four สี่ตัวปุ๊บใช่ไหมยืนระนาบกันอยู่ถ้าสมมติเราปรับศูนย์เนี่ย ปุ๊บมันก็จะแทบติดกันเลยหุบเข้ามาตรงกลางถ้าสมมติเราปรับร้อยก็ห่างกันเลย อ่าค่านี้ก็พิจารณากันเอาเองครับว่าอยากได้ประมาณไหนส่วน defender line defender line ก็จะมีสองอย่างเหมือนกัน offside trap กับ cover cover ก่อน cover ก็คือการประกบตัว ก็คือ แผงหลังเราจะ เน้นเป็นการประกบตัวเป็นตัวตัวไปอะไรอย่างนี้ส่วน offside trap offside trap ก็คือการ อ่ากับดักล้ำหน้าอ่าการตั้งตั้งแผงดักกับดักล้ำหน้า โอเคครับสุดท้ายแล้วก็ แทคติกก็แล้วแต่แต่ละคนแบบเข้ามือไม่เข้ามือชอบไม่ชอบยังไงแต่ว่าที่มาพูดวันนี้ก็แบบพอจะเป็นแบบ แนวทางได้คร่าวๆว่าแบบเออใครชอบแบบเร็วประมาณไหนใครชอบแบบ อยากให้กองหลังกูแบบตะบี้ตะบันเข้าเลยอะไรอย่างงี้ก็ลองปรับดูครับแต่ละค่าก็มันจะมีแต่จริงๆแต่ละค่ามันก็มีความสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันถึงเรื่องนักเตะรวมถึงเรื่อง work rate อ่าหลายอย่างครับคือแม้แม้กระทั่งจริงๆแท็กติกมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ ผู้เล่นมากกว่า ครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะอ่า น้อยก็ยังดี <laughs> อย่าไม่ได้เลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูกันแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe Channel ไว้ด้วยฝากกดถูกใจแฟนเพจอ่าก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆทั้งเปิดแพ็คทั้ง เล่นสตรีมสดทั้งทริคต่างๆก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดสำหรับอ่า สำหรับเกม FIFA สิบเจ็ด ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาดู ขอบคุณทุกคนมากที่กด Subscribe ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ